สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับมาดามแอนซาลอนค่ะโหหายกันไปนานมากเรียกว่า 2 ปีได้เลยมั้ง <laughs> นานมากจริงๆนะคะ วันนี้นะแม่แอนจะมาเขาเรียกว่ามาทำผมเองเนาะโดยใช้นี่เลยค่ะ แกนม้วนผมไฟฟ้า แต่ว่าหลายคนคงจะมีปัญหาเนาะว่าทำยังไงถึงจะได้ลอนที่มันเป็นธรรมชาตินะคะ ซึ่งวันนี้เรามีเทคนิคที่ทำง่ายๆนะคะ แล้วก็ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีมาฝากกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว
นึกว่าวันนี้จะจับหนูมาเป็นตุ๊กตาอีกแล้ว
ไม่ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เนื่องจากเราอยากให้มันมีความเป็นธรรมชาตินะคะ วันนี้เราไม่มีหวี เราไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย เรามีแค่นี้นะคะ แกนม้วนผมไฟฟ้านะคะ ก็คือใช้ลอน อันนี้น่าจะขนาดประมาณสัก 25 27 ประมาณนี้นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ยางมัดผม 2 เส้นแค่นั้นเองตึ้งๆๆนะคะ ยางก็ประเภทไหนก็ได้ที่มันมัดแล้วแน่นเนาะ ง่ายๆนะคะ เราก็จะทำการแสกกลางผม แสกไปจนถึงข้างหลังนะคะ แสกกลางนี้ก็คือใช้มือนี่แหละแหวกตึ๊ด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  แล้วก็เอาผมมาไว้สองข้างนี้นะคะ จะเห็นว่าเนี่ย เป็นประมาณนี้ ต่อไปเราจะใช้ยางมัดผมมัดแกะขึ้นไปค่ะ เราจะมัดแบบนี้นะคะ ทั้งหมดสองข้างด้วยกันอันนี้เราได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องเรียบร้อยอะไรมาก เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มไว้เลยแม่แอนวอร์มความร้อนไว้แล้วนะคะ จะเริ่มที่ข้างขวาก่อน แต่ก่อนจะเริ่มเนี่ยต้องทำความเข้าใจก่อนกับการม้วนเข้ากับม้วนออกนะคะคำว่าม้วนเข้าหมายถึงการสมมุติแม่แอนถืออย่างนี้ บิดมือเข้าก็คือหันเข้ากรอบหน้าตัวเองนะคะ หมุนอย่างนี้เข้ากรอบหน้าตัวเองกับการม้วนออกก็คือหมุนข้อมือออกไปนะคะ วันนี้เทคนิคที่เราจะใช้ก็คือการหมุนออกจากกรอบหน้าของเรา เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันเนาะนะคะ วิธีการก็แค่ หยิบผมทีละน้อย ไม่ต้องน้อยมากนะ เอาน้อยแค่ ให้มันแบบว่าหนีบได้นะคะ แล้วก็ม้วนออกจากกรอบหน้า เห็นไหมแม่แอนจะหมุนออกจากกรอบหน้า หมุนออกไปด้านนอก เราก็จะเอาให้แบบว่าเกือบๆชิดยางมัดผมนะคะ แล้วก็รอให้ความร้อนมันทำให้ลอนผมอยู่ตัวหรือเซ็ตตัวนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาปล่อยกันนะคะ ปล่อยก็จะได้เป็นลอนแบบอย่างนี้เด้งๆนะคะ ก็ปล่อยมันไปก่อนนะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วหนึ่งลอน เดี๋ยวเราก็จะทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดไอ้ ที่มัดผมแบบนี้ค่ะ เหมือนกันม้วนออกสถานเดียวค่ะ ไม่ต้องม้วนเข้าเลย ตอนนี้นะคะเรามาถึงช่อสุดท้ายแล้ว นี่เสร็จเรียบร้อยนะคะ หน้าตาเราก็จะได้เป็นอย่างนี้ อย่าเพิ่งทำอะไรมันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดการกับข้างล่างที่เราเหลือไว้ก่อนนะคะ ข้างล่างที่เราเหลือไว้เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นผมทางด้านหลังนะคะ เพราะฉะนั้น แล้วก็อยู่ด้านในเนาะ เราก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะ เราก็แค่นี่นะคะ หนีบไป แล้วก็ ม้วนไปข้างหลังให้มันงอแค่นั้นเอง คือผมแม่แอนมันจะมีความไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องนะคะจับตรงๆแล้วก็ม้วนไปข้างหลังนิดนึง ให้มันมีความแบบว่าลอนม้วนสะบัดปลายไปข้างหลังอย่างเงี้ยค่ะม้วนไปแค่นี้เอาแค่ปลายผมก็พอ เสร็จแล้ว นี่ค่ะมันก็จะเป็นลอน หมุนไปด้านหลังแบบนี้นะคะอ่ะตอนนี้เราเสร็จข้างหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูเลยแล้วกันนะคะว่าออกมาแล้วหน้าตามจะเป็นยังไง มันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะก็จะเป็นแบบว่าลอนคลายๆลุคสบายๆแบบคุณนายคุณนายอะไรประมาณนี้นะคะ นี่เห็นไหมเห็นไหมมันก็จะเป็นลอนแบบว่าสูงต่ำไล่ระดับกันเพราะเรามีการมัดผมขึ้นไปจุกข้างบนอะไรประมาณนี้นะคะมันก็จะให้ความเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยนะคะโอเคนี้เสร็จข้างหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาลุยต่ออีกข้างหนึ่งค่ะขอไปไวๆไม่พูดละอย่างเดิมหมุนออกค่ะ แม่จะบอกว่าคือมันเป็นอะไรที่ เรียกว่าทำไม่ยากนะแล้วก็ใช้เวลารวมๆแล้วไม่น่าถึง10นาทีแล้วยิ่งถ้าคนทำแบบไวๆ5นาทีก็เสร็จค่ะพอดีไปดูคลิปมาแล้วเขาทำออกมาแล้วแบบเอ้ยสวยดีค่ะใช้เวลาไม่ถึง5นาทีเลยนะ เดี๋ยวเรากระปอยสุดท้ายละ เสร็จเรียบร้อยอะเผื่อใครอยากรู้ว่าแม่แอนใช้ของอะไรใช้ของ Widow Sassoon นะคะตัวนี้สีชมพูน่ารักกุ้งกริ้งมากเลยค่ะ อ่ะตอนนี้นะคะข้างนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาแกะ
โอ้
อะไรอะไร
โห
มาทีแบบว่าเสียวไส้มากอะค่ะนี่เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะ
อะไรอ่ะนี่ผมอะไรฮะทรงอะไรฮะ
ทรงแบบธรรมชาติลงโทษ
เออ
พอใจยัง
สวย
นี่เป็นลอนแบบว่ามีความเป็นธรรมชาติหน่อยๆเห็นปะลอนคลายๆลุคแบบว่าคุณนายผู้ดีผู้ดีอย่างนี้
สวย ฮะ อ๋อโอเคเฮ้ยหอมจังเลยอะผม
<laughs> นะใช้เวลาแบบแป๊บเดียวเองป๊าป๊าคือถ้าไปทำที่ร้านนะต้อง <laughs> อะไร
อ่า อืมหอมอะผมมันหอม อ
<laughs> ป๊าป๊าใจเย็น
ื ม ไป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 
ใจเย็นใจเย็น
ไปง่วงนอนแล้วไปนอนกันเถอะไป
คือต้องบอกว่าถ้าไปลอนแบบนี้ที่ร้านให้เขาทำให้อ่ะ <laughs> ก็ต้องเสียตังค์แบบว่า250เชียวนะนี่ก็คือเราแบบว่าลอนผมเองได้แบบว่าสวยงามนะคะเผื่อเป็นทริคดีๆที่ใครที่แบบอยากลอนให้ผมเป็นธรรมชาติ
ง่วงนอนแล้วไป
<laughs> ให้ผมได้แบบเป็นธรรมชาติแบบนี้นะคะแล้วถ้าใครอยากให้มันอยู่ทนก็อาจจะแบบอัดสเปรย์ฉีดพ่นฟึดๆหน่อยนะคะมันก็จะ คลายตัวช้าลงแล้วก็น้อยลงนะคะโอเคแค่นี้คือเราก็สามารถไปงานแบบเป็นผู้เป็นคนได้แล้วนะคะโอเคอันนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคดีๆนะคะในการม้วนผมออกจากบ้าน
อ่ะม้วนตัวนี้ด้วย
ไม่ โอเคนะคะ หวังว่าทุกคนนะคะ ดูคลิปนี้แล้วคงจะมีประโยชน์เอาไปทำตามได้ ใครชอบแบบไหนนะคะ ก็ส่งการบ้านได้เนาะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้แม่แอนสอนทำผมอีกนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้ เพราะว่าเราห่างหายกันไปแบบ
มาดามแอนซาลอน
2 ปีเลย <laughs> โอเค งั้นวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนค่ะ
เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งหรือติดตามมาดามแอนได้ที่ช่องทางอื่นๆทั้งทาง IG และก็ Facebook นะจ๊ะ